พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ อี พี สิบเอ็ด เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อย จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยได้ สอง แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยได้ สาม รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระสำคัญการแก้โจทย์ปัญหาการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยต้องวิเคราะห์โจทย์และแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบ รวมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ก่อนจะเข้าสู่กิจกรรมคิดเลขเร็วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายวิธีการหาคำตอบของการบวกลบละคนให้เด็กๆดูนะคะ จากโจทย์นะคะในวงเล็บหกบวกสี่นะคะ และบวกห้า เด็กๆหาคำตอบโดยใช้ วิธีแนวตั้งนะคะ ให้เด็กๆนะคะหาคำตอบในวงเล็บก่อนเสมอนะคะ จากโจทย์นะคะหกบวกสี่ตรงนี้เป็นตัวตั้งนะคะ หกบวกสี่เท่ากับสิบ สิบเป็นตัวตั้งนะคะ บวกห้าซึ่งเป็นตัวบวก เด็กๆเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะศูนย์บวกห้านะคะ เขียนห้าในหลักหน่วย ไปที่หลักสิบนะคะ ไม่มีตัวใดบวกนะคะ เขียนหนึ่งในหลักสิบ ดังนั้นนะคะ จากโจทย์นะคะ ในวงเล็บหกบวกสี่บวกห้าคำตอบเท่ากับสิบห้า เด็กๆมาหาคำตอบกันต่อนะคะ จากโจทย์นะคะแปดสิบลบในวงเล็บหกสิบลบสี่สิบ ให้เด็กๆนะคะ หาคำตอบนะคะ ในวงเล็บก่อน ดังนั้นนะคะแปดสิบเป็นตัวตั้งเขียนไว้เลยค่ะ ในวงเล็บนะคะหกสิบลบสี่สิบนะคะ เท่ากับยี่สิบดังนั้น ยี่สิบเป็นตัวลบ มาหาคำตอบโดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะศูนย์ลบศูนย์เขียนศูนย์ในหลักหน่วยแปดลบสองเขียนหกในหลักสิบ ดังนั้นนะคะแปดสิบลบในวงเล็บหกสิบลบสี่สิบคำตอบคือหกสิบ เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ จากโจทย์นะคะแปดสิบห้าลบในวงเล็บยี่สิบบวกสิบสี่ เด็กๆต้องหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะแปดสิบห้าเป็นตัวตั้งยี่สิบบวกสิบสี่ เท่ากับสามสิบสี่ดังนั้นเรามาหาผลลบกันต่อนะคะห้าลบสี่เขียนหนึ่งในหลักหน่วย แปดลบสามเขียนห้าในหลักสิบ ดังนั้นนะคะแปดสิบห้าลบในวงเล็บยี่สิบบวกสิบสี่เท่ากับห้าสิบเอ็ด เด็กๆเตรียมแบบบันทึกคำตอบกิจกรรมคิดเลขเร็ววันนี้มาคิดเลขเร็วชุดที่หกสิบสี่ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาคำตอบกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เก้า ข้อที่สิบ เด็กๆมาตรวจคำตอบแล้วบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนเด็กๆมาตรวจคำตอบแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสอง กันก่อนนะคะ จากโจทย์เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่าง เด็กๆมาอ่านไปพร้อมกันเลยนะคะ สิบห้าบวกสิบเอ็ด เท่ากับ ยี่สิบหก สิบห้าบวกสิบสอง เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด สิบห้าบวกสิบสาม เท่ากับ ยี่สิบแปด สิบห้าบวกสิบสี่ เท่ากับ ยี่สิบเก้า ต่อไปข้อสองนะคะ ยี่สิบเอ็ด บวก ยี่สิบ เท่ากับ สี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวก ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ สี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด บวก ยี่สิบสอง เท่ากับ สี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด บวก ยี่สิบสาม เท่ากับ สี่สิบสี่ ข้อสามนะคะ สามสิบสอง บวก ยี่สิบสอง เท่ากับ ห้าสิบสี่ สามสิบสอง บวก ยี่สิบสาม เท่ากับ ห้าสิบห้า สามสิบสอง บวก ยี่สิบสี่ เท่ากับ ห้าสิบหก สามสิบสอง บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด ต่อไปข้อสี่นะคะ สี่สิบสาม บวก สามสิบสอง เท่ากับ เจ็ดสิบห้า สี่สิบสาม บวก สามสิบสาม เท่ากับ เจ็ดสิบหก สี่สิบสาม บวก สามสิบสี่ เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด สี่สิบสาม บวก สามสิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบแปด ต่อไปนะคะ ข้อห้า โจทย์กำหนดนะคะ สามสิบสาม บวก สามสิบสอง เท่ากับ หกสิบห้า สามสิบสาม บวก สามสิบสาม เท่ากับ หกสิบหก สามสิบสาม บวก สามสิบสี่ เท่ากับ หกสิบเจ็ด สามสิบสาม บวก สามสิบห้า เท่ากับ หกสิบแปด ต่อไปข้อหกนะคะ หกสิบสอง บวก ยี่สิบสอง เท่ากับ แปดสิบสี่ หกสิบสอง บวก ยี่สิบสาม เท่ากับ แปดสิบห้า หกสิบสอง บวก ยี่สิบสี่ เท่ากับ แปดสิบหก หกสิบสอง บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ แปดสิบเจ็ด เด็กๆมาตรวจคำตอบแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสาม กันต่อนะคะ เด็กๆมาอ่านคำสั่งข้อสามไปพร้อมกันเลยนะคะ ใช้เลขโดด ห้า หก เจ็ด และ แปด แทนสัญลักษณ์ดังนี้นะคะ รูปดาว รูปสามเหลี่ยม รูปวงกลม และรูปสี่เหลี่ยม โดยที่รูปสี่เหลี่ยมต้องมีค่ามากกว่ารูปสามเหลี่ยม เด็กๆมาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูรูปสามเหลี่ยมกันก่อนนะคะ เราจะใช้ เลขโดดเลขห้านะคะแทนรูปสามเหลี่ยมซึ่งห้าบวกสองมีค่าเท่ากับเจ็ด ซึ่งแทนรูปดาวนะคะต่อไปโจทย์กำหนดบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมต้องมีค่ามากกว่า รูปสามเหลี่ยมดังนั้น เราจะใช้ตัวเลขหกนะคะ ซึ่งบวกกับสองก็จะได้เท่ากับแปด จะเห็นว่านะคะดาวเนี่ยจะเท่ากับตัวเลขเจ็ด สามเหลี่ยมจะเท่ากับตัวเลขห้า วงกลมจะเท่ากับตัวเลขแปด และสี่เหลี่ยมจะเท่ากับตัวเลขหก ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะทำผิดนะคะให้แก้ไขให้ถูกต้องได้เลยนะคะเรามาตรวจคำตอบข้อต่อไปกันต่อนะคะ จากโจทย์นะคะหาตัวไม่ทราบค่าที่กำหนดให้ต่อไปนี้จากภาพนะคะ รูปหัวใจบวกสองเท่ากับรูปดอกไม้ รูปดอกไม้สองรูปบวกกันเท่ากับยี่สิบสี่ ดังนั้นนะคะ ครึ่งหนึ่งของยี่สิบสี่คือสิบสองซึ่งตรงกับนะคะ รูปหัวใจนะคะแทนเท่ากับสิบบวกสองเท่ากับ สิบสอง สิบสองบวกสิบสองเท่ากับยี่สิบสี่ดังนั้นนะคะรูปหัวใจนะคะแทนด้วย จำนวนสิบ ต่อไปข้อสองนะคะรูปดาวสองดวงบวกกันได้เท่ากับสิบแปด ดังนั้นเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด ดาวหนึ่งดวงแทนด้วยจำนวนเก้า เก้าบวกสามเหลี่ยมได้เท่ากับสิบห้าดังนั้นสามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับหก เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้า เด็กๆมาดูคำตอบข้อต่อไปกันต่อนะคะ เด็กๆมาหาคำตอบข้อสามกันต่อนะคะจำนวนใดบวกกันแล้วนะคะได้สิบสอง เราจะแทนด้วยหกบวกหกเท่ากับสิบสอง ดังนั้นนะคะ หกบวก จำนวนใดได้เท่ากับสิบห้า หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้ารูปสตรอเบอรี่จะแทนด้วยจำนวนเก้าไม่ยากเลยใช่ไหมคะต่อไปข้อสี่ค่ะ จำนวนใดบวกกันแล้วได้สามสิบ สิบห้า บวก สิบห้า เท่ากับ สามสิบ ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมก็จะเท่ากับ สิบห้า กลับไปนะคะ จำนวนใดบวก ห้า ได้เท่ากับ สิบห้า ดังนั้น สิบ นะคะ บวก ห้า เท่ากับ สิบห้า เด็กๆตรวจคำตอบนะคะ หากมีข้อใดผิดนะคะ ให้เด็กแก้ไขให้ถูกต้องได้เลยนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า เก้าสิบสอง มาแก้โจทย์ปัญหาการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งร้อย เด็กๆฝึกอ่านโจทย์และจับใจความสำคัญของโจทย์ให้ได้นะคะ แม่ค้าขายน้ำดื่มขวดเล็กได้ หกสิบ ขวด ขายขวดใหญ่ได้ ยี่สิบห้า ขวด แม่ค้าขายน้ำดื่มได้ทั้งหมดกี่ขวด เด็กๆ มาสู่ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยคือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือแม่ค้าขายน้ำดื่มขวดเล็กได้ หกสิบ ขวด ขายขวดใหญ่ได้ ยี่สิบห้า ขวด สิ่งที่โจทย์ถามคือ แม่ค้าขายน้ำดื่มทั้งหมดกี่ขวด เมื่อเด็กๆนะคะ อ่านโจทย์แล้ว วิเคราะห์โจทย์แล้วมาวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ แผนภาพบาร์โมเดลแสดงขายน้ำดื่มขวดเล็กได้ หกสิบ ขวด ขายน้ำดื่มขวดใหญ่ได้ ยี่สิบห้า ขวด ดังนั้นเราจะมาหาว่าขายน้ำดื่มได้ทั้งหมดกี่ขวด ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการแก้ปัญหาหรือหาคำตอบ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ หกสิบ บวก ยี่สิบห้า เท่ากับเท่าใด เด็กๆเขียนแสดงวิธีทำนะคะ บรรทัดแรกเขียนแม่ค้าขายน้ำดื่มขวดเล็กได้ หกสิบ ขวด ต่อมานะคะ ขายขวดใหญ่ได้ ยี่สิบห้า ขวด เวลาเด็กๆเขียนนะคะ เขียนให้ตรงหลักนะคะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ เวลาหาคำตอบโดยเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ ศูนย์ บวก ห้า เขียน ห้า ในหลักหน่วย ต่อไปหลักสิบค่ะ หก บวก สอง เขียน แปด ในหลักหน่วย ดังนั้นนะคะ ตอบแม่ค้าขายน้ำดื่มได้ทั้งหมด แปดสิบห้า ขวด เมื่อหาคำตอบได้แล้วนะคะ มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกัน จำนวน สี่สิบห้า น้อยกว่า เจ็ดสิบห้า ดังนั้นนะคะ สี่สิบห้า จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อย ต้องวิเคราะห์โจทย์และแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบ รวมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ภาระงานวันนี้นะคะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสี่ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อชั้นเลขที่ส่งภาระงานในห้องเรียนออนไลน์แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ